คำเตือนวีดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่มีเจตนาจะสนับสนุนการแว้นใดๆการแต่งรถคือความชอบส่วนตัวไม่มีเจตนามิดีมิร้ายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeLer Racing นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ อยู่ในช่วงรีวิวแล้วนะครับผมสำหรับรถที่จะรีวิวในวันนี้จะเป็นรุ่นใดนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลย let's go โอ้ยครับผมตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ กับเจ้า หนึ่งสองห้า แอล อี ดี นะครับผมสำหรับที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับส่วน เจ้าของก็ เรียกว่าเอ่ออาจจะคุ้นตากันแล้วนะก็ว่าเจ้าของในวันนี้ก็คือเอ่อ นี่ครับเขาคนนี้นะครับถ้าใครได้ดูคลิป เอ่อที่แล้วก็เป็น เจ้าของเจ้าปลาวาฬ ตัว หกสิบหกชักห้าเสื้อน้ำนะครับผมสำหรับรถวันนี้ก็ เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นรถของน้องชายกันนะครับผม
Okay.
ก็ แนะนำตัวนะครับผม
สวัสดีครับ ผมโอม นายธีรวัฒน์ทองคูณนะชื่อจริง
โอเคครับผม ถ้าเดี๋ยว เอ่อสำหรับคนที่ดูคลิปที่แล้วนะครับก็จะรู้รู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ จัดเลยครับ เอาเป็นเอ่อช่วงช่วงช่วงหน้าก่อนเลย
ช่วงหน้าไม่มีอะไรมากครับ เป็นเคปล่าธรรมดาครับสามร้อยห้าสิบ
เอ่อบังโคลนหน้า Kevlar นะครับผม ตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็
นี่ครับมีลายเซ็นทางหลวงนิดหนึ่งนะครับ ครับชุดหน้าชุดล่างกันเลยครับผม
หน้าก็ สายปั๊มน้ำมันเบรกสายเดิมครับ
ปั๊มเบรกเอาเดิมนะครับ
ปั๊มเดิมติดรถ โช้คแกนเดิมครับ โหลด
โหลดหน้ากี่นิ้วครับผมสำหรับคันนี้
โหลดโหลดใน โหลดในสองนิ้วครับ
โหลดในสองนิ้วไม่ได้ตัดแกนใช่ไหมครับผม
ตัดแกนครับ
ตัดด้วยครับ ตัดประมาณกี่นิ้วครับ
จะไม่เห็นนะครับ ตัดสองนิ้วครับ
เอ่อไม่เห็นนะครับทุกคน มานี่เลย
ตัดแกนนะ มันไม่เห็น
โอเค นี่
แล้วก็จานหลุมเจาะ
จานหลุมเจาะนะครับผม
สามร้อยห้าสิบครับ
ประมาณสุดก็ ก็อาจจะมีเอ่อเรียกว่าเปื้อนอะไรนิดนึงนะครับผมเพราะช่วงนี้ก็ฝนตกครับ น้ำก็ มีน้ำขังครับผม โอเค ต่อไปเลยครับผม
แล้วก็ โลนะครับ เป็น นินจาสปีดครับ
โลครับของ นินจาสปีดนะครับผม อันนี้ก็ขอบเท่าไหร่ครับผม
ขอบสิบเจ็ดครับ
ขอบสิบเจ็ดนะครับผม แล้วก็เอ่ออันที่เห็นได้ชัดเลยครับดุมดุมดุมย่อข้างหน้าครับผม
ดุมย่อเป็นจะเป็นดุมย่อหน้าหลังครับ
ดุมย่อหน้าหลัง
คู่ละพันสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทเป็นเอ่อ งานทั่วไปนะครับผม
งานทั่วไปครับ
โอเค ยางครับยาง
ยางเขาเรียกกันว่าลายข้าวโพดครับ
อย่างไรครับพวกนะครับผมนี่ครับ
ห้าสิบทับเก้าสิบ
ห้าสิบทับเก้าสิบยี่ห้ออะไรครับ คาเมลนะครับผม
ไม่รู้
นี่ครับ ยี่ห้อยางก็คาเมลเลย เส้นเท่าไหร่ครับนี้พอรู้ไหมครับ
นี่เส้นละ สองร้อยแปดสิบบาทครับ
เส้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผม โอเคครับผมไปที่ไหนต่อครับจัดเลยครับ
นี่ก็ไม่มีครับรถเดิมๆครับ
เดิมก็ถอยไปต่อก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ คิดว่าชุดสีสีขาวนะครับผม สีขาวล้วน หนึ่งสองเขาเรียกกันหนึ่งสองห้าไอ
สติกเกอร์คุยอะไรไม่รู้ครับรุ่นน้องมันแปะครับ
วีดี ก็มีสติกเกอร์ อูเถื่อนนะครับผม เอ่อช่างเรียนยุทธยาครับ สปอนเซอร์ได้นะครับผม ก็ช่างแจ็คเรซซิ่งช็อปครับ
ครับ เบาะ
หนุ่มสุรินทร์ครับเป็นเอ่อยี่ห้อน่าจะเป็นยี่ห้อของเบาะคันนี้นะครับผม โอเคครับตอนนี้ที่ไหนต่อครับ เบาะครับเบาะเบาะนี่
เบาะเป็นของหนุ่มสุรินทร์ครับ
เขาเรียกว่าปาดทรงอะไรครับผม
ปาดทรงสองชั้นครับ
สองชั้นให้ดูทรงครับทุกคน นี่ครับผมทรงก็ประมาณนี้เลยสำหรับ ใครที่สนใจก็ นี่นะครับ หนุ่มสุรินทร์ครับผม ครับอะไรที่ไหนต่อครับจัดเลยครับ
เอาเป็นขาตั้งเดียวครับ ไทที
งานได้นะครับผม
งานได้ไทที
เอ่อเป็นงานได้สีนะครับไม่ใช่ไทยสีแท้นะครับผมเท่าไหร่ครับ
สามสามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยห้าสิบบาทอืมราคาก็เรียกว่า จุกๆเลยนะ ครับที่ไหนต่อครับผม
มาข้างหลังก็เหมือนเดิมครับโล
โล
นินจาสปีด
นินจาสปีดนะครับผมหน้าหลังก็อย่างที่บอกว่าคู่เท่าไหร่นะคู่เท่าไหร่
ดุมย่อครับ คู่ละเจ็ดร้อยบาทครับ
คู่ละเจ็ดร้อยบาทนะครับผมแล้วก็เอ่อ ยางครับยางหลังสำหรับยางหลัง
ยางหลัง ก็ไม่รู้ครับว่าเขาเรียกว่าลายอะไร
นี่นะครับผมลายก็ประมาณนี้เลยใครที่รู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับยี่ห้อยางครับยี่ห้อยางหลังก็เออ เป็นคาเมลเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ คาเมล อย่างที่บอกครับผมว่าช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยก็รถก็สภาพก็มีเปื้อนมีอะไรนิดหนึ่งครับผม ดุมย่อก็อย่างที่บอกครับผมหน้าหลังเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทครับ
แล้วก็เอ่อมีบูทนะครับบูท
บูทอันนี้ผมไม่รู้ครับน่าจะไปเก็บตามที่ทำรถมานะ
อ่าบูทก็เป็นดูไปแล้วก็เป็นน่าจะเป็นงานตลาดทั่วไปครับราคาก็อาจจะไม่แพงนะ
แล้วฝั่งนี้ครับ น็อตไทที สี่ตัวครับจับสเตอร์
ครับผม
น็อตไทเทครับสี่ตัวจับสเตอร์ตัวละสี่สิบห้าบาทครับ
ตัวละสี่สิบห้าบาทสี่ตัวก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทครับประมาณนั้นเลย ก็มีน็อต เอ่อปิดโช้คนะครับผมน็อตเป็นน็อตเลดแล้วก็เพลาก็น่าจะเป็นเพลาธรรมดานะเท่าเดิม ก็มาที่โช้คนะครับผมโช้ค
โช้คชัยโย ก๊อฟครับ
ก็งานงานก๊อปนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะเป็น
เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็ชัยโยก๊อปนะครับผมก็ตัวเหมือนนะครับประมาณนี้เลย ก็เอ่อสูงสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงสองแปดห้าครับ
สองแปดห้าก็เอาที่เห็นนะครับผมเดี๋ยวให้ดูทรงอ่ะ นะฮะ ทรงก็ประมาณนี้เลยนะโอเคเอาไปฝั่งนั้นเลยดีกว่าครับ
ขอป้ายทะเบียนครับแถมจากศูนย์
ป้ายทะเบียนก็แทนจากศูนย์นะครับผม เนี่ยดูตราไอ้อะไรเรียกว่าอะไรวะติ๊กเกอร์อะเดิม
เดิมสมชื่อครับ
ๆเห็นไหมครับ
ครับท่อครับ ท่อของเป็นของโฟเดียมวันครับ
ท่อท่อสูตรโพเดียมวันนะครับ เอ่ออยู่ใบเท่าไหร่ครับสำหรับใบนี้
ใบละพันสามร้อยบาทครับ
ใบละพันสามนะครับผม โพเดียมวันท่อสูตรโพเดียมวันครับ แล้วก็เอ่อคันนี้ก็ เรียกว่าเอ่อเป็น ลูกลูกเท่าไหร่ครับผม
ลูกเดิมครับรถใช้งานครับแคมตัว
ลูกเดิมรถใช้งานแคมตัว เอ่อแล้วสำหรับคอท่อนี้ ประมาณกี่มิลครับผมคอท่อของคันนี้
ยี่สิบหกมิลครับยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกนะครับ
นี่ ไม่ยี่สิบห้าก็ยี่สิบหกนะครับทุกคนก็นี่ครับ มานี่เลยนะ
เห็นไหมกองเด็ด
เอ่อ ก็คันนี้ก็เอ่อใส่กรองเลสด้วยนะครับผมลิ้นลิ้นใช่ลิ้นเดิมใช่ไหมครับคันนี้
ลิ้นเดิมครับ
เห็นไหมครับทุกคน ไม่เห็นครับเดี๋ยวไป เห็นกันครับ นี่ครับ เอ่อกรองเลสนี้ ราคาเท่าไหร่ครับผม
กองเลด
งานได้สีไทเทด้วยนะครับเนี่ยทุกคน
อ่าสาม สี่ร้อยครับ
โอ้กล้องไม่โฟกัสนี่ครับ ประมาณนี้เลย สี่ร้อยห้าถึงห้าร้อยนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกัน
สี่ร้อยบาทจำไม่ค่อยได้ครับ
โอเค นะครับอะไรก็ ไม่มีอะไรมาก ก็จะส่วนมากก็จะเป็นเอ่อ อะไรเดิมซะมากกว่านะครับ ก็เขาเรียกว่า งบก็ไม่ได้แรงอะไรมากครับเป็นรถ เอ่อของน้องชาย เขานะครับผมโอเคครับฟังเสียงกันเลยครับ มาฟังเสียงนะฮะ โอเคครับ เอ่อ เสียงเดินเบาก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม เอ่อสำหรับก็ไม่ได้บิดให้เอ่อเวิร์นให้ฟังนะครับผมสำหรับวันนี้คันนี้ก็ตามเห็นนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันเอ่อที่ชุมชนนะครับผมไม่อยาก เอ่อ แจ้งความไอเรียกว่าสร้างความเดือดร้อนให้เขานะครับผม โอเคครับผม ดับเครื่องนะครับ โอเคครับเอ่อฝาก Facebook ช่องทางการติดต่อนะครับ
เฟซบุ๊กตาโอมครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ฝั่งขวามือเลย แล้วก็ ปิดปิดคลิปให้ปิดคลิปให้หน่อยครับ กลับปิดคลิปให้ผมหน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ
โอเคนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามที่ เอ่อเสี่ยโอมได้บอกด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผมด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปเพียงนี้นะครับผม สวัสดีครับ